สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลายคนถามเล็กเข้ามาว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยไปจ้างใครแต่งนะคะ หรือว่าไปแต่งที่ไหน จริงๆแล้วจะบอกว่า แต่งเองนะคะ มาจากการที่เราเคยจ้างช่างแต่งหน้ามา แล้วเวลาเขามาแต่งเราก็ใช้วิธีครูพักลักจำค่ะ ถามนู่นถามนี่แล้วเราพอถามเสร็จก็ต้องเอามาพัฒนาการแต่งหน้าของตัวเอง แรกๆที่เล็กเริ่มแต่งหน้าก็เป็นซาลาเปาเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้มีไฮไลท์ไม่ได้มี shading หน้ามันก็จะแบนๆมันไม่มีมิติ ตอนนี้ก็คือจะเริ่มแบบ highlight shading ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาสาธิตแล้วก็แนะนำการแต่งหน้าสไตล์เล็กนะคะ บางคนอาจจะแต่งเก่งกว่าเล็กอยู่แล้วก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาเพิ่มเติมได้ค่ะเอาละค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มจากใช้น้ำแร่ฉีดหน้า ฉีดไปเลยค่ะ ให้ชุ่มชื้นนะคะ อย่างนี้นะคะ ดูนะคะ ตบ เออไม่ต้องตบแรงนะคะ เอาเบาๆ ตบให้มันหมาดๆ การตบหน้าเนี่ยนะคะ ตบแบบนี้เบาๆเนี่ย เวลาแต่งหน้ามันจะทำให้หน้าเนียน อันนี้พอพอเราตบไปสักพักหนึ่งก็ปล่อยให้หมาดๆ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ การแต่งหน้าต้องห้ามร้อน ถ้าบ้านไหนไม่มีแอร์ก็เปิดพัดลม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หน้าร้อนมันจะเป็นก้อน มันจะต้อง เพราะฉะนั้นเวลาแต่งหน้าต้องไม่ร้อนนะคะ พอเริ่มแห้งหมาดๆนะคะ เราลงนี่ก่อนเลย มอยเจอไรเซอร์ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ขอให้ดูคุณสมบัติก็คือเรื่องของให้ความชุ่มชื้น ห้าสิบบวกอย่างเราเน้นความชุ่มชื้นนะคะใช่ให้ตรงกับสภาพผิวเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทาเสร็จแล้วเหลือก็ลงมาที่คอ เคล็ดลับก็คือตบเบาๆค่ะ เหมือนเดิม เมื่อก่อนเล็กก็ไม่รู้ มีน้องที่แต่งหน้าเนี่ย ที่เขาเป็นน้อง น้องที่เป็น แอล จี บี ที นะคะ เคยมาแต่งหน้าให้เล็กเวลาที่เล็กต้องไปรับเหรียญรับรางวัลนู่นนั่นนี่ เขาก็จะสอนว่าพี่เล็กครับ ตบเบาๆ เนี่ยมันจะทำให้เวลาแต่งหน้า พวกรองพื้นต่างๆมันเข้าหน้า แล้วเขาบอกว่ามันจะติดนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สักพักแห้งๆแล้ว หลังจากมอยเจอไรเซอร์นะคะ พอเสร็จปุ๊บตามด้วยครีมกันแดดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ให้เหมาะกับสภาพผิวเราต่อจากครีมกันแดดจะเป็น primer primer ก็ยี่ห้อไหนก็ได้ไปดูเองเนาะ ก็คือไปดูเองที่มันเหมาะกับผิวของเรา จะช่วยเบลอรูขุมขน จะปกปิดรูขุมขนให้รูขุมขนเรากระชับขึ้น มันก็จะทำให้เวลาลงรองพื้น อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นรองพื้น รองพื้นอ่ะ เวลาเราลงก็จะทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ ครีมกันแดดนะ เหมือนเดิม ครีมกันแดดเราก็แตะ ใครแต่งไม่เป็นแต่งตามนะคะ เราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เวลาทาครีมที่หน้าเหลือเนี่ย อย่าลืมที่จะแบบว่าเผื่อแผ่ไปที่คอนะคะ บางคนบำรุงแต่หน้าแล้วหน้าลอยค่ะ ไม่ได้นะคะ ต้องเผื่อแผ่ไปที่คอ แล้วก็เนี่ยใบหูหลังใบหูด้วย ครีมกันแดดถ้าเหลือเนี่ยทาแขนได้เลยนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเล็กจะดูว่าเล็กใช้พอแล้วที่เหลือนะคะ ทาแขนเลย อันนี้เป็น palette แต่งตาค่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ แป้งแป้งฝุ่นเอาไว้ลองแต่งหน้า เอาไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้ที่ปัดแก้ม blush on นะคะ blush on มีสองอัน อายุ ห้าสิบ บวกอย่างเราไม่ควรใช้ glitter เพราะว่าการใช้ glitter มันจะไปทำให้จุดจุดนั้นมันเด่น พอเด่นแล้วคนก็จะมอง มันก็จะไปเห็นริ้วรอย ควรจะใช้อะไรที่เป็น matte นะคะสำหรับ ห้าสิบ บวก แต่ถ้าสาวๆวัยรุ่นเขายังไม่มีริ้วรอยใช้ได้ อันนี้จะเป็น primer ตาก่อนลงตานะคะ พอเราลง primer ตาเวลาแต่งตามันจะติด ปัดแก้มก่อนที่จะลงปัดแก้มฝุ่นเนี่ย เราต้องลงปัดแก้มอันนี้ก่อน เป็นครีมก่อน blush on จะเป็นโทนชมพูกับโทนส้ม ของเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เล็กจะใช้เป็นส้มหรือว่า old rose เพราะว่าผิวเล็กขาวเหลือง คนผิวขาวเหลืองจะเข้ากับสีส้มได้มากกว่านะคะ มันเหมือนกับแต่งแล้วมันจะทำให้ผิว bright เนาะ bright ขึ้น อันนี้เป็นไฮไลท์ อันนี้คิ้วนะคะ อันนี้ที่ทาคิ้ว อ่ะแล้วก็เป็นแปรงพอวางเครื่องสำอางเสร็จครีมกันแดดก็แห้งพอดีนะคะ หลังจากครีมกันแดดปุ๊บเราก็ลง primer primer เวลาจะลงอย่าเอาลงแก้มทันทีนะคะ อย่าเอาลงใบหน้าทันทีเขย่าหน่อยเนาะเพื่อให้เนื้อครีมมันแตกเนาะเวลาลง primer ให้เอาใส่ให้เอาใส่มือเนาะเพื่อที่จะ warm ในอุ้งมือนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมมันกระจายเสร็จแล้วค่อยเอามาลงหน้านะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถแต่งได้เรียบเนียนขึ้น ห้าจุดหนึ่งสอง สาม สี่ ลูกพอมันไม่พอเราเราเอาลงเพิ่มได้ แต่อย่าลงทีเดียวหนา เน้นบางเบานะคะ ยิ่งอายุเราเยอะเราจะไม่แต่งหน้าหนานะคะ อันนี้เป็นการเบลอรูขุมขน ใต้ตานะคะ ให้ใช้นิ้วที่ไม่ถนัดลงมันจะได้ไม่หนักนะคะเนี่ยค่ะ ค่อยๆนะคะ เกลี่ยออก ต่อไปลงรองพื้น อ่า เวลาจะลงรองพื้นนะ เนี่ยนะคะ ไม่ต้องเยอะปึ๊บ warm นะคะ ส่วนใหญ่เวลาเล็กแต่งหน้าใช้นิ้วมือดีที่สุด หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ tap ไป ถ้าไม่พอเดี๋ยวเรามาเพิ่มได้ tap นี้นะคะ ใช้ฟองน้ำ tap tap นะคะ เพราะว่าถ้าเราแต่งหนาหน้ามันจะ crack ค่ะ เคยเห็นดินแห้งๆใช่ไหมคะ เวลามันเป็นโคลนน่ะ พอมันแห้งแล้วมันจะ crack ถ้าสมมุติเราหน้าใหญ่ ตัวรองพื้นไม่พอหน้าใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเติมใหม่ tap ไปก่อน แล้วเวลาทาอย่าลืมนะ เผื่อหู หลังหู ลงมาถึงนี่ แล้วเวลาทาแป้งเราก็เผื่อมาถึงที่นี่ด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าลอยอ่ะเมื่อก่อนเล็กแต่งหน้าเล็กก็แต่งหน้าไม่ไม่เนียนไม่เรียบเลยเพราะว่าเราแต่งไม่เป็นพอเวลาเราจ้างคนอื่นมาแต่งเราก็จำจำเอาแล้วก็ถามน้องเขาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจ้างช่างมาหามาแต่งให้เราได้ทุกวันนะคะบางเรื่องก็ต้องฝึกที่จะทำเองเนาะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าสมมุติเพื่อนๆมีกระหรือหรือว่ามีฝ้าเป็นจุดๆเนาะเราใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดนะคะบางทีมันจะมีแบบมันจะมีแบบเป็นน้ำแล้วก็แบบเป็นครีมอย่างเงี้ยแบบเป็นแท่งอันนี้เห็นรอยเห็นรอยจุดไหมคะดำๆเห็นไหม พอเรา tap เข้าไปมันจะหายไปเลยค่ะลองดูนะ เนี่ยค่ะไม่ต้องไปอะไรกับมันนะคะ tap tap ก็ดูถ้าเรามีจุดด่างดำหรือมีกระเนี่ยค่ะเราก็ tap tap ไปนะคะแล้วก็ใช้นิ้ว tap tap ช่วยอย่างเงี้ยไม่ต้องทาทั้งหน้านะคะเอาที่แบบว่าเราต้องการปกปิดอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ของเล็กมีแค่นี้หมดแล้วเนี่ยค่ะแค่เนี้ย เนียนละเสร็จแล้วก็ แก้มนะคะอันนี้เป็นครีมก่อนเนาะทีนี้เวลาทาแก้มเราไม่ทากลมๆนะคะเพื่อนๆอันนั้นมันจะเป็นซาลาเปาเนาะเดี๋ยวแฟนจะเอาไปกินไม่ใช่พยายามของเล็กอะเล็กเป็นคนหน้าใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเล็กต้องการให้แก้มเล็กมันเชิดขึ้นเนาะเล็กก็จะแปะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะไม่ไม่ควรเกินแก้มล่างก็คือแค่นี้พอแล้วเอาขึ้นเฉียงแบบนี้นะเพราะถ้าเลยตรงกลางแก้มมามันจะแก้มตกเนาะโหนกแก้มเขาเรียกว่าจากตรงนี้ถึงโหนกแก้มนะคะ แล้วอย่าให้มันกระจายนะคะเอาเส้นเดียวพอเพราะเดี๋ยวเราลงแป้งเสร็จเราอาจจะมามาปัดแก้มอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้ลงครีมไปก่อนลงครีมไปก่อนพอเวลาเราทาแป้งเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีแก้มละเลื่อละเลื่อถ้าแกะแดงไม่พอเดี๋ยวเรามาเพิ่มได้ต่อไปที่สำคัญนะคะเราเรียกว่าเป็นไฮไลท์กับ shading ที่เพื่อนๆลงไม่ค่อยเป็นควรจะถามเล็กไฮไลท์ สีนี้นะคะเล็กก็ซื้อแบบเป็นแท่งมาเลยอันนี้คือเป็นไฮไลท์เนาะคนผิวขาวเหลืองมันจะมีแบบสีขาวกับน้ำตาลสีออกเป็นครีมกับน้ำตาลของเล็กเล็กจะเลือกเป็นขาวน้ำตาลการลงไฮไลท์กับ shading จะทำให้หน้ามีมิติส่วนใหญ่คนที่แต่งหน้าและหน้าแบนและดูไม่สวยดูไม่มีมิติแม้ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนสวยมากเพราะเราไม่ลงไฮไลท์กับ shading มาดูกันนะคะลงแล้วมันก็จะหน้าเหมือนแมวนี่แหละแล้วเราก็มาเกลี่ยเอาเหมือนอินเดียแดงเวลาเล็กแต่งหน้าเวลาที่สามีนั่งดูเขาบอกว่าเหมือนแมวเหมือนอินเดียแดงอ่ะกรอบหน้านะคะกรอบหน้าก็จะประมาณนี้อ่ะ อ่ะแล้วก็ลงตรงนี้ เพื่อให้หน้ามีมิติให้มันมีกรอบหน้าลงอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยของเล็กเนี่ยเล็กจะมีแบบหน้าเล็กจะใหญ่ใช่ไหมเล็กจะเป็นคนหน้าใหญ่แล้วก็ไฮไลท์เพื่อให้ให้เห็นกรอบหน้าให้มันหน้าดูเรียวขึ้นอ่ะก็จะมีตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือ shading นะคะเพื่อให้กรอบหน้ามันชัดขึ้น shading ก็คือการที่เราไม่ต้องการโชว์ส่วนที่มันเป็นส่วนเกินแล้วเราต้องการให้มันเห็นกรอบชัดขึ้นส่วนไฮไลท์คือการที่ทำให้ส่วนที่เราต้องการเน้นให้มันพุ่งออกมาเนาะเราก็จะลงตรงนี้ค่ะอ่าตรงนี้เพื่อให้มันพุ่งเนาะ แล้วก็สันจมูก อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตบเอาแล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็คือ shading ตรงสันจมูกนะคะทาจากต่อจากหางคิ้วออกมาเพื่อนๆลากยาวเลย นี่ เดี๋ยวเรามา tap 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 เอานะ เหมือนแมวไหม อ่ะทีนี้มาไล่เนาะใช้นิ้วที่ไม่ถนัดนะคะเราก็มาไล่ไปอันนี้คือพอเสร็จขั้นตอนนี้เราจะลงแป้งแล้วค่ะคือเมื่อก่อนเล็กก็ยุ่งยากมากสำหรับเล็กอะ่ะหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ถนัดทำเปิดคลิปนี้ดูแต่งหน้าตามได้เลยนะคะ save คลิปนี้เอาไว้ค่ะอันนี้คือเป็นสันจมูกนะเพราะถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ shading เนี่ยมันจะทำให้สันจมูกก็แบนแก้มก็แบนหน้าก็แบนนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ blend ให้มันเข้ากับผิวแล้วก็ให้มันเนียนไปกับผิวนะคะเนี่ยเสร็จแล้วก็มาไฮไลท์ต่อเราก็มาแตะไฮไลท์เนาะให้ แต่แต่งจริงๆแล้วก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูนะคะก็ช้าๆไปด้วยกันนะ เราก็ลองดูนะคะได้อย่างอ่ะได้แล้วทีนี้ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงแป้งนะคะเนี่ยนะคะแป้ง ทาลงมาที่คอได้เลย แป้งทาเยอะแค่ไหนทาจนหน้าไม่มันนะคะพอลงพวกครีมเสร็จต่างๆก็ต้องใช้แป้ง ต้องใช้แป้งฝุ่นนะคะแป้งพับเลยไม่ได้เพราะแป้งพับมันจะเป็นก้อนใช้แป้งฝุ่นมันจะติดทนมันจะเข้าเนื้อมากกว่าเพราะถ้าใช้แป้งพับก็ไม่ควรลง ครีมค่ะเวลาจะแต่งหน้าเนี่ยทำเหมือนเล็กเอากระดาษทิชชู่มาพับไว้ข้างๆเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันต้องใช้ บางทีมันมันเราต้องใช้ทิชชู่ทีนี้บางคนเขากลัวเวลาแต่งตาแล้วตาเลอะเนาะเวลาแต่งตาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเลอะบางคนเขาจะใช้อย่างนี้นะแต่เล็กไม่ค่อยได้ใช้บางคนเขาจะใช้แป้งมาเคาะๆไว้ที่ใต้ตาอย่างนี้ค่ะเวลาที่แต่งเลอะแล้วคือมันมันก็คือจะลงที่แป้งมันจะไม่เลอะเราอะอ่ะต่อไปก่อนแต่งตาลง primer ตาก่อนก็คืออันเนี้ยก็คือลงไปอย่างนี้ค่ะเวลาแต่งตาอยากให้ติดทนก็ลง primer ตาจะบอกว่าแต่ละอย่างนะคะใช้ได้เป็นปีสองปีมันไม่ได้ไม่ได้เปลืองนะคะเราเน้นบางเบาเนี่ยค่ะอ่ะลง primer ไปปุ๊บ ทีนี้แต่งตาเล็กจะใช้เป็นสีน้ำตาลนี่นะคะของเล็กใช้สีนี้ สีนี้ เวลาลงเน้นหางตามาถึงกลางตาที่เหลือเราจะ blend เราจะใช้แปรง blend เพราะถ้าเน้นไปหมดมันจะตาดุเราต้องแต่งตาหวานๆเนาะเสร็จแล้วเราจะมีแปรงอีกอันหนึ่ง แบบนี้แล้วเล็กก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม อันนี้ค่ะ แล้วก็ทำมาแค่กลางตานะแค่นี้เพื่อนๆดูนะอันนี้คือเบ้าตาเราเนาะเบ้าตาเน้นไปที่หางตาแล้วก็กดเข้าไปนิดนึงแล้วพยายามให้มาถึงกลางตาเนี่ยเบ้าตาเรานี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าคัดเบ้าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราเอาอันนี้มา blend นะคะ เนี่ย blend คือการเกลี่ยอ่า เราก็มาทำข้างนี้เหมือนเดิม ขออนุญาตใช้นิ้วนะคะ แล้วเล็กก็จะใช้สีที่มันเป็นน้ำตาลประกายทองนิดๆ เกลี่ยไปตรงตรงนี้ค่ะ ตรงกลางตาเนี่ย อ่า แล้วก็มาหางกลางมาหางเนี่ยค่ะ ตาจะได้สดใส ทีนี้สีที่เล็กใช้มันจะเป็นประกายทองแบบนี้ อันนี้นะคะ เราก็มาเกลี่ยที่เบ้าตาทั้งหมด เพราะว่าเราลงหนักเบาไปแล้วถูกไหม อันนี้คือเกลี่ยละ เสร็จแล้วใช้แปรง อันนี้นะคะ ลง อันนี้มันเหมือนแป้ง สีอ่อนสุดของของพาเลตเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะมาตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ ตาล่างใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอบตาล่าง ขอบตาล่างเราจะใช้น้ำตาลเข้มผสมน้ำตาลอ่อน แล้วจิกไปที่หางตานะคะ จิกไปที่หางตาถึงกลางตาพอนะ ไม่ต้องเลยมานะคะ เพราะถ้าแต่งหัวตาด้วยตาจะตาจะดุ เราทาตัวที่อ่อนที่สุดนะคะ จากหัวตามากลางตา เสร็จแล้วใช้แป้งหัวตัดอันเดิมนะ แล้วก็จะเน้นเป็นเนี่ยนะคะ น้ำตาลประกายทอง เพื่อให้ตามันซอฟต์ลง ทีนี้พอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทา inliner เขาเรียกว่าทาขอบตาด้านใน อันนี้เขาเรียกว่า inliner นะคะ ทาขอบตาบนด้านในค่ะ มันอาจจะต้องใช้นิ้วนิดนึง อ่า ขอบตาบนนะด้านใน
เห็นกระจกไหม
ค่อยๆไล่ไปนะคะ มันจะทำให้ตาคม เนี่ยต่างกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เล็กจะลงอายไลเนอร์เนาะ อายไลเนอร์ปกติเราจะใช้สีดำ แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้น ห้าสิบ บวกอะเพื่อนๆไปหาสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลเข้ม มันจะทำให้ตาคม แต่ว่าตาเราละมุนค่ะ มันต้องบางเฉียบแล้วมันจะสวยตาจะคม ก็จับขึ้น แล้วก็เขียนไปตามแนวขนตานะคะ เริ่มจากหัวตาหรือหางตาก็ได้ แต่ต้องเบาๆนะ แล้วก็เลยมาที่หางตาเนาะ ระวังเลอะต้องเบาๆนะคะ เพื่อนๆเขียนบ่อยๆ เพื่อนๆจะชินเองค่ะ อาจจะดึงดึงช่วยนะคะ อาจจะได้เห็นหางตาชัดขึ้น ตาล่างเนี่ยถ้าจะให้มันคมอ่ะ เราจะใช้ตัวเนี้ยที่เขียนตา เราเขียนด้านในนะคะ ตรงหางตาจิกไปตรงเนี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แปรงเกลี่ยนะ เพื่อให้ตาคมนะคะ เอาแค่หางตานะคะ ไม่ต้องไปที่กลางตานะ ไม่งั้นมันจะตาจะดุเนี่ย เห็นไหมคะ ตาจะคมขึ้นมา เสร็จแล้วใช้แปรงหัวตัดอันเดิมอะค่ะ เพื่อนๆก็ใช้เป็นสีน้ำตาลทองอันเดิมที่เล็กใช้เนี่ย แล้วเพื่อนๆก็เกลี่ยเนาะ จากหางตานะ เราเน้นหางตาแล้วที่เหลือก็นิดๆ มันจะทำให้ตาคมเนี่ยนะ เนี่ยย้ำอีกรอบ มันจะทำให้ตาคมขึ้น ที่เหลือ เดี๋ยวเรามาจิกหางตาตอนจบอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็มาลงแก้มนะคะ เล็กจะใช้สีส้มกับสีกะปิ เวลาลงอย่าใช้เป็นส้มจัดหรือชมพูจัดนะคะ มันจะไม่สวย เราต้องใช้เป็นสีออกนูดนูดเล็กจะส้มนะคะ คนผิวขาวเหลืองใช้ส้ม ผสมกับสีนูดนี่แหละค่ะ ก็ให้แถบๆกับมือก่อนอย่างเงี้ย เนี่ย เอาฝุ่นออกไม่ไม่งั้นมันจะดูสีเข้มไปเราลองครีมไว้อยู่แล้วเนาะมันก็จะมีนิดๆอยู่แล้วปัดเฉียงขึ้นนะคะไม่ไม่เป็นกลมนะเพื่อนๆห้ามวนนะเดี๋ยวเป็นซาลาเปาปัดเฉียงขึ้นเนาะปัดไปตามโหนกแก้มนะอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ blend ให้มันเข้ากันน่ะอย่าให้มันเป็นก้อนเนาะ แต่อย่าให้เลยตรงนี้ลงมานะคะเอาเอาแค่ด้านบนเนี่ย ปัดให้มันเนียนเข้ากับเนื้อผิวเราค่ะไม่ให้มันเป็นก้อน อย่าลืม blend นะคะให้มันเข้ากับเนื้อผิวเราเนี่ยแหละมันจะได้ดูเนียนสวย ทีนี้พอปัดแก้มเสร็จไอตัวกรอบหน้าที่เราสร้างเอาไว้เนาะเราก็จะใช้สีตัวนี้ค่ะเราจะใช้นิดๆเพื่อมา contour หน้าเนาะเพื่อให้กรอบหน้าเรามันดูไม่ไม่แข็งให้มันมีกรอบหน้าชัดแบบเนียนๆไปกับผิวแล้วก็สวยๆนะคะก็มา contour ที่เดิมเนี่ยที่เรา shading เอาไว้ถูกไหม แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะคะตรงที่เราทาแก้มไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วที่ลืมไม่ได้คือสันจมูกนะคะนี่ค่ะสันจมูกนะเพื่อที่จะยกสันจมูกขึ้นไม่งั้นจมูกเราจะแบนเนาะเราก็เอาตัวไฮไลท์เดี๋ยวเราเอาตัวไฮไลท์มาลงสันจมูก ใช้นิ้วได้เลยเบาๆนะคะเพราะว่ามันไม่ควรเป็นปื้นนะมันต้องเบาๆเราจะมีสันจมูกที่มันโด่งขึ้นนะคะในขณะที่จริงๆจมูกเราอาจจะไม่ได้โด่งนะซึ่งบางคนถึงแม้จมูกสวยจมูกโด่งแต่ถ้าเราไม่ไฮไลท์เนี่ยจมูกก็จะแบนไปเลยเนาะอันนี้คือการแต่งหน้าให้มีมิตินะคะอ่าต่อไปนะคะคิ้วคิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะการเขียนคิ้วสำคัญเวลาเขียนคิ้วอย่าเขียนให้เป็นปลิงเนาะเวลาเราเขียนคิ้วต้องเบาบางที่สุดและสีคิ้วไม่ต้องเข้มมากนะคะสีคิ้วจะต้อง drop กว่าสีผมเราหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง step ก่อนที่จะเขียนคิ้วเราจะใช้แปรงค่ะปัดคิ้วนะคะไปตามรูปคิ้วเล็กจะมีที่เขียนคิ้วนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นตลับเขียนคิ้วมันจะมีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลปานกลางน้ำตาลเข้มเราใช้น้ำตาลกลางๆนี้นะคะปัดขนคิ้วก่อนปัดให้รู้ว่าเรามีคิ้วอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวมาทำกรอบอ่ะดูนะเล็กก็ปัดไปตามคิ้วเล็กที่มีอยู่เนาะ ปัดไปแต่อย่าให้เกินขอบนะเพื่อให้มันเห็นสีขึ้นมาก่อนนะคะเล็กสั่งแบบนี้ค่ะที่เขียนคิ้วมันจะเล็กมากเลยเห็นไหม เสาเขียนคิ้วเวลาที่เราจะเริ่มทำกรอบคิ้วนะคะให้เขียนจากกลางคิ้วไปหาหางคิ้วตรงหัวคิ้วไม่ต้องเขียนนะคะเดี๋ยวเรามา blend เอาเรามาเกลี่ยเอาไม่งั้นคิ้วจะดุแล้วก็จะเป็นปลิงค่ะมันจะมีกลางคิ้วเนาะแล้วก็มาหางคิ้วเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ เบาๆนะคะเราจะทำเป็นกรอบคิ้วเพื่อนๆก็ดูตามคิ้วเดิมหรือถ้าใครคิดว่าคิ้วเดิมเราบางเดี๋ยวมาเติมมันอีกทีเนาะหางคิ้วเราเน้นได้นะ พอมีกรอบเสร็จเราก็มาทำเติมด้านในคิ้วให้มันเป็นสีเดียวกันให้มันสม่ำเสมอค่ะเดี๋ยวเล็กจะใช้แปรงนี้แหละเบนเนาะ แล้วเพื่อนๆก็ใช้แปรงอันเดิม เวลาเกลี่ยก็อย่าให้มันเลยขอบนะเราพยายามให้มันอยู่ในขอบแต่ไม่ให้เห็นขอบชัดเนี่ยค่ะมันจะสวยเองค่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะแล้วก็ไล่ไปหัวตาเนี่ยเพื่อนๆใช้สีจากกลางคิ้วถึงหางคิ้วเนี่ยค่ะมันจะมีสีอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมพอเราเบนเราเกลี่ยขึ้นมามันจะมีรูปคิ้วเองเนาะแล้วก็ใช้อันนี้อีกข้างหนึ่งนะคะมันจะเป็นแปรงเห็นไหม คนจะสวยไม่สวยเขาบอกก็อยู่ที่คิ้วด้วยนะ เห็นไหมคะขึ้นละ ไปอีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนเดิม ยิ่งเราทำฟุ้งเท่าไหร่นะ มันจะทำให้เราคิ้วสวยค่ะ มันจะหน้าไม่แข็งหน้าละมุน เขาเรียกว่าการแต่งหน้ามันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ ใช้มือดันลงมาให้มันรัดกับสันคิ้วเมื่อกี้ที่เรา shading ไว้เนาะ มันก็จะมารับกันตรงเนี้ย มันก็จะฟุ้งๆ คิ้วพอเขียนเสร็จนะคะ ถ้าจะให้สวยเราต้องแปรงคิ้วเนาะ ให้มันเรียงเส้นเนาะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติเรียงเส้นก็ต้องเบามือนะคะ คิ้วเนี่ยต้องเป็นอะไรที่เบามืออย่าเขียนหนัก ทีนี้เล็กจะมาจิกหางตานะคะ เดี๋ยวเราจะจบละ เล็กชอบแต่งแบบตาคม เล็กก็จะมาจิกหางตาก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลทองนะ เล็กจะจิกหางตาดูนะคะ มันยังไม่ชัด คัดเบ้าตาเพิ่มให้มันให้ตาดูเด่นนะ หางตานิดๆ แล้วเราก็ขัดเลยค่ะ เนี่ยแต้มนิดๆ เพื่อให้เบ้าตามันหางตามันชัดขึ้น มันจะทำให้ตาโตขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงไฮไลท์นะ ต้องเบาๆนะคะ นิดเดียวนะ อันเนี้ยพอเราใช้แปรงแต้มไฮไลท์เสร็จต้องมาเคาะกับมือ เพราะเราต้องการไฮไลท์ตรงนี้เนาะ ให้มันเด่นเนาะ เบาๆนะคะ ถ้าต้องการให้มันเด่นตรงไหนเราก็เน้นตรงนั้น ซึ่งเราเราลองครีมไปแล้วถูกไหม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนจบที่บอกว่าใช้แป้งพับได้ไหม ใช้แป้งพับตบเพื่อเน้นทุกอย่างให้เข้าที่นะคะ เนี่ย เบาๆนะคะ แล้วอย่าไปถูปื้ดๆนะ ให้ใช้แท็บอย่างเงี้ย แท็บแท็บแท็บลงไปอย่างเงี้ย ต่อไปก็เป็นมาสคาร่านะ ดัดขนตาก่อน คนห้าสิบบวกอย่างเราเนาะ ดัดขนตาเสร็จปัดขนตาจริงๆเขาให้ปัดเฉพาะด้านบน ห้าสิบต่อขนตาได้ค่ะ ต่อขนตาได้ ถ้าเกิดทนความรำคาญได้ เพราะมันต้องดูแลรักษา มันต้องค่อยๆล้างหน้า ห้ามโดนออย ห้ามนั่นห้ามนี่ ถ้าเพื่อนๆทนได้เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันรู้สึกจุกจิก เราเป็นคนซนก็อาจจะใช้เป็นขนตาปลอมติดเป็นวันๆไปได้ เวลาที่เอาออกมาเนาะ เวลาบางทีมันชุ่มเราก็ต้องปาดหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกอง เวลาทาแล้วเดี๋ยวมันจะกองนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ ก็จัดให้มันเรียงเป็นเส้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือลงลิปสติกนะคะ เคล็ดลับหรือข้อแนะนำคือให้เพื่อนๆลงลิปมันช่วงที่เริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ ปากจะได้ชุ่มชื้น เป็นการนวดริมฝีปากก่อนที่จะทาลิปจริงหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการลงลิปสติก เล็กทาลิปมันไว้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นปากมันจะนุ่มชุ่มชื้นอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นลิป matte นะคะ เล็กชอบออกสีส้ม แล้วเดี๋ยวเราทาลิปกลอสทับค่ะ เพื่อนๆต้องระวังนะ ก็คือมันต้องสร้างขอบปากก่อน เวลาเม้มริมฝีปากก็ไม่ต้องรุนแรงนะคะ เบาๆ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พอมันแห้งมันติดเสร็จเราก็ใช้ลิปกลอสลงทับ มันก็จะทำให้เราปากเราดูแบบมีสุขภาพดีเนาะ ยังไงต้องลงลิปกลอสนะคะ ทำให้ริมฝีปากเราฉ่ำวาวนะคะ เหมือนปากสุขภาพดีเห็นไหมคะ และสิ่งที่อยากจะแนะนำคือเวลาเราจะแต่งหน้าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆใส่เสื้อแบบนี้ เสื้อแบบไหนก็คือมีกระดุมหน้านะคะ เพราะถ้าเราใส่เสื้อยืดคอกลมหรือเสื้อเวลาที่เราแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวทำผมเสร็จ ทีนี้พอมาถอดเสื้อมันก็จะทำให้เลอะเทอะไปหมดใช่ไหมคะ ใส่เสื้อมีกระดุมเวลาเราจะใส่ชุดไหนก็ถอดออกแล้วก็สามารถใส่เสื้อผ้าได้เลย ส่วนใหญ่เวลาเล็กแต่งหน้าแล้วก็จะใส่เสื้อผ้ามีกระดุมผ่าหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเล็กจะไป finish look ด้วยการแต่งตัวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ คะ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ finish look ด้วยเสื้อผ้าก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ หน้าผมเสื้อผ้าพร้อมนะคะ ออกไปเฉิดฉายในวันหยุดกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ